เป็นในกรณีจังหวัดเนาะผู้ทรงคุณวุฒิอะค่ะ จะต้องจำนวนไม่เกิน3คนนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการในจังหวัดนั้นนะคะก็จะมีเกี่ยวกับด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการบริหารและการจัดการและด้านกฎหมายซึ่งก็เหมือนกับ ของกรมแล้วก็ของกระทรวงนะคะ ส่วนข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารหรืออำนวยการซึ่งกระทรวงหรือกรมแต่งตั้งให้ไปประจำในจังหวัดนั้นก็ไม่เกิน6คนแต่ละคนจะต้องไม่สังกัดในกระทรวงเดียวกันนะคะ คือถ้าเราดูเนาะ ของกระทรวงกรมเนี่ยมันแต่อันนี้ของกระทรวงนะคะ ของกระทรวงไม่เกิน3คนไม่ได้เป็นข้าราชการในกระทรวงนั้นแล้วก็จุดที่แตกต่างก็คือตรงนี้ข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งในประเภทบริหารในระดับสูงถ้าของกระทรวง แล้วก็5คนนะคะแต่ถ้าเป็นของกรม ข้างบนเหมือนกันนะคะก็คือถ้าเป็นของในกระทรวงก็ในกระทรวงถ้าเป็นของกรมก็ในของกรมแต่ว่าข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยจะต้องเป็นประเภทบริหารหรืออำนวยการนะคะแต่เมื่อกี้กระทรวงเป็นประเภทอะไร ประเภทบริหารในระดับสูงแต่ว่าถ้าเป็นกรมก็คือเป็นประเภทบริหารหรืออำนวยการแล้วก็จำนวน6คนนะคะ เป็นข้าราชการในกรมนั้นด้วยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นของจังหวัดนะคะ ถ้าเป็นของจังหวัด ถ้าเป็นของจังหวัดก็คือจะเป็นประเภทบริหารหรืออำนวยการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องไม่สังกัดกระทรวงเดียวกัน เนาะ ต่อไป อำนาจหน้าที่ของ จังหวัดนะคะ อำนาจหน้าที่ของจังหวัดก็คือพิจารณากำหนดนโยบายระเบียบบริหารทรัพยากรนะคะ ในจังหวัดเนาะต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพ.นะคะ อันนี้แก้นิดนึงนะคะ พิจารณาบริหารนโยบายระเบียบการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ ก็คือไม่ใช่ในกรมก็คือในจังหวัดต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพ.ขอเอาใหม่ ก็คือว่าจะไอ้นี้ในกรมไม่มีเนาะก็คือในจังหวัดนั่นแหละให้สอดคล้องกับกพ.นะคะ ดำเนินการทางวินัยสั่งให้ออกจากข้าราชการนะคะสั่งให้ออกจากราชการ ไฮไลท์ไม่ติด แป๊บนึงนะคะ ไม่เป็นไร ต่อไปข้อที่3ปฏิบัติตามที่อกพ.กระทรวงและกรมมอบหมายนะคะ ทำไมไม่ติดโอเค นะคะแล้วก็อันที่4ปฏิบัติตามพรบนี้ ต่อไปข้อที่4อนุกรรมการสามัญประจำส่วนราชการอื่นนอกเหนือจากข้อ1ข้อ2ข้อ1 2 3ก็คือที่ไม่ใช่เกี่ยวกับกระทรวงกรมหรือว่า จังหวัดนะคะก็คือส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรมหรือว่าไม่สังกัดกระทรวง ก็คือเป็นกรมก็จริงนะคะแต่ว่าไม่อยู่ในบังคับบัญชาของนายกก็ให้อำนาจของอกพ.หรือกระทรวงเป็นอำนาจของกรมด้วย นะคะอันนี้คือเขาพูดถึงส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรมแต่ไม่สังกัดกระทรวงก็ให้อยู่ในอำนาจของ ก็ให้อำนาจของอกพ.กระทรวงเป็นของอกพ.กรมด้วย ประธานก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดรองประธานอธิบดีนะคะ ผู้แทนกพ.นะคะอนุกรรมการหรือผู้แทนกพ.ที่แต่งตั้งจากข้าราชการในสำนักงานกพ.คือคนที่นอกเหนือจาก กระทรวงหรือว่ากรมที่สังกัดกระทรวงแล้วก็จังหวัดเนี่ย ให้ประธานคือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดรองประธานคืออธิบดีนะคะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยออกสอบแต่มันจะออกเนี่ยค่ะเกี่ยวกับผู้ทรงคุณวุฒิเป็นหลักนะ ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นหลักว่าถ้าเป็นของกระทรวงก็ต้องผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกิน3คนนะคะมีด้านไหนบ้าง นะคะด้านบริหารทรัพยากรบุคคลบริหารการจัดการและกฎหมายแล้วก็มีตำแหน่งข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารในระดับสูงไม่เกิน5คนแบบนี้ค่ะแล้วก็ใครเป็นประธานก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดรองประธานคือปลัดกระทรวง แล้วก็หน้าที่มันก็จะคล้ายๆกันก็คือพิจารณากำหนดนโยบายนะคะให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพ.ถ้าเป็นของกระทรวงก็กระทรวงเป็นของกรมก็กรมจังหวัดก็จังหวัดแล้วก็พิจารณาเกณฑ์อัตรากำลังนะคะ ถ้าในกระทรวงก็ของในกระทรวงในกรมก็ของในกรมในจังหวัดก็ของในจังหวัดนึกออกไหม แต่ว่าในจังหวัดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาเกลี่ยอัตราเขาจะไม่มีข้อเกลี่ยอัตราเพราะว่า คนที่จะมาประจำอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือกระทรวงกรมส่งมานะคะ คือกระทรวงกรมก็ส่งมาว่า มาประจำเท่านี้คนเท่านี้คนแต่มันจะมาพิจารณาเรื่องของการดำเนินการทางวินัยและสั่งให้ออกราชการมากกว่านะคะแต่ตรงนี้มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันจะออกตรงที่เนี่ยค่ะผู้ทรงคุณวุฒิกับใครเป็นประธานรองประธานมากกว่าถ้าเป็นของจังหวัดก็ผู้ว่ารองประธานก็เป็นรองผู้ว่าถ้าเป็นของกรมประธานอธิบดีรองประธานก็รองอธิบดีนะคะ ถ้าเป็นนอกเหนือจากนั้นก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นประธานรองประธานก็คืออธิบดี นะคะต่อไปเนี่ยมันก็จะมีคำที่แบบมาแปลกๆนะคะ เช่นเมื่อกี้อกพเฉยๆก็คือคณะ อนุกรรมการสามัญแต่มันจะมีอกพวิสามัญก็คือคณะอนุกรรมการ วิสามัญ นะคะคณะอนุกรรมการวิสามัญ ซึ่งมันคือ เขาเรียกว่าอะไรคณะกรรมการที่กพค่ะแต่งตั้งขึ้นเพื่อทำงานแทนกพ นะอกพวิสามัญ แต่ถ้าเป็นอกพกระทรวงอกพอะไรก็คือเป็นเหมือนกับเป็น ก็คือเป็นเหมือนกับกพที่ จะไปจัดการเรื่องกระทรวงกรมจังหวัดนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกพเฉยๆอกพวิสก็คือถ้าแต่งตั้งแทนกพเนี่ยก็คือเป็นอกพวิสามัญนะคะ ถ้ามีเหตุพิเศษให้อกพกระทรวงทำหน้าที่แทนอกพกรมได้นะคะในกรณีสำนักงานรัฐมนตรีให้อกพกรมของสำนักงานปลัดกระทรวงทำหน้าที่เป็นอกพกรมของสำนักงานรัฐมนตรี นะคะถ้าเขาถามว่าอกพกรมของสำนักงานรัฐมนตรีคือใครแล้วก็ตอบอกพของ สำนักงานปลัดกระทรวงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะมาดูที่ลักษณะที่2นี่ก็คือลักษณะที่2จะเกี่ยวข้องกับกพค นี่กพค ก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะกพคเมื่อกี้เราเจอในเรื่องอะไรคะย้อนกลับขึ้นไป เนี่ยค่ะเจอในเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าอำนาจหน้าที่ของสำนักงานกพเนี่ยก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินงานในหน้าที่ของกพ และกพค แล้วก็กพคจะอยู่ในลักษณะที่2ก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยจะประกอบด้วยกรรมการ7คน ฟ้าจะพยายามพูดย้อนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นของกพจะต้องประกอบด้วยกรรมการกี่คนคะ10 ถึง 12ค่ากพ10 ถึง 12ถ้ากพค7นะคะเลขานุการของกพคก็คือเลขาธิการกพ และวาระในการดำรงตำแหน่งของกรรมการ7คนจะดำรงตำแหน่ง6ปีและทำแค่เพียงวาระเดียวนะคะนี่มันจะออกสอบเนาะ เขาก็จะถามว่า คณะกรรมการกพคมีวาระการดำรงตำแหน่งกี่ปีนะคะก็จะตอบว่า6ปีวาระเดียวนะคะ ผู้ที่จะได้รับ การแต่งตั้งเป็นกพคจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะอันดับแรกก็คือมีสัญชาติไทยอันนี้เกือบทุกคุณสมบัติคือทุกคุณสมบัติจะต้องเป็นสัญชาติไทยเนาะมีอายุไม่ต่ำกว่า45ปีคือถ้าเป็นข้าราชการไทยก็ต้องเป็นสัญชาติไทยค่ะแต่จุดอื่นที่ไม่เหมือน ก็คือเนี่ยมาจากสอบอายุจะต้องไม่ต่ำกว่า 45 ปีนะคะในการเป็นกพคและมีคุณสมบัติอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องมีครบแต่ว่าให้มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเช่นเป็นหรือเคย เป็นหรือเคยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่าข้าราชการครูหรือบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะคะเคยเป็นกรรมการ กฤษฎีกาเคยรับราชการในตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อันนี้เป็นอันไหนก็ได้คือถ้าคุณเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ผ่านหรือจะเป็นหลายอย่างก็ไม่มีปัญหานะคะแต่อย่างน้อยต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เคยรับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าอัยการพิเศษนะคะ เคยหรือว่ารับ ราชการในตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง หรือเทียบเท่านะคะ เคยเป็นหรือเคยผู้สอนวิชาในสาขานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์เศรษฐศาสตร์สังคมศาสตร์นะคะซึ่ง จะต้องเป็นรองศาสตราจารย์ไม่น้อยกว่า5ปีด้วยนะคะ ต่อไปต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามต่อไปนี้นะคะก็คือจะต้องไม่เป็นข้าราชการนะคะไม่เป็นพนักงานลูกจ้างหรือไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่ง ไม่เป็นกรรมการในรัฐวิสาหกิจไม่เป็นองค์การบริหารบุคคลภาครัฐไม่ประกอบอาชีพวิชาชีพอื่นหรือเป็นกรรมการในหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนกรณีมีแล้วลาออกมีอาจจะเป็นเคยเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของรัฐนะคะก็อาจจะลาออกไปแล้วก็ให้แสดงหลักฐานต่อเลขานุการกพคภายใน15วัน นะคะ สิ่งที่มักจะออกในหัวข้อนี้เนาะก็คือเขาจะถามว่ากพคประกอบด้วยกรรมการกี่คนตอบ7คนเลขานุการของกพคคือ เลขาธิการกพนะคะ วาระในการดำรงตำแหน่ง6ปีวาระเดียวนะคะ คุณสมบัตินะคะมีอายุไม่ต่ำกว่า45ปี แล้วก็ อันนี้จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ จากที่เคยทำข้อสอบผ่านๆมาเนาะจะไม่ค่อยมีออกนะคะ แต่ว่ามันจะออกแบบอายุแล้วก็พวกลักษณะต้องห้ามเนี่ย ก็เป็นข้าราชการพนักงานอะไรพวกนี้แต่ว่าสิ่งที่จะออกก็คือเดี๋ยวกับหลักฐานว่าถ้าเกิดเราเป็นแล้วเรา ลาออก คือต้องแสดงหลักฐานต่อเลขานุการกพคภายในกี่วัน เลขานุการกพคคือใครคะ เมื่อกี้เราอ่านมาแล้วคือเลขาธิการกพ บางทีข้อสอบมันก็จะบอกว่าเสนอหลักฐานต่อเลขาธิการใช่ไหม ก็ได้เลขาธิการกพเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นเลขานุการกพคคือเลขาธิการกพนะคะ ภายใน15วันนะคะนับแต่วันที่ได้รับคัดเลือก ต่อไปการพ้นจากตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งนะคะก็จะมีตาย ลาออก อายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ตรงนี้ก็มักจะออกสอบนะคะพ้นจากตำแหน่งเมื่อไหร่อายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ค่ะคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอันนี้ยังไงก็ต้องออกอยู่แล้วนะคะ ต้องคำพิพากษาจำคุกนะคะ ยกเว้น ความผิดนะคะเว้นแต่เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการความผิดเกี่ยวกับการเขาเรียกความผิดลหุโทษหรือว่าหมิ่นประมาทนะคะ ถ้าสมมติมีคนใน7คนนะคะ ออกไป ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อแต่ถ้าเหลือไม่ถึง5คนเนี่ยก็ให้คัดเลือกกรรมการมาแทนนะคะ แต่ถ้าออกไปคน2คนไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าน้อยกว่า5เนี่ยก็ต้องมีการเลือกเข้ามาแทนคนที่ออกไปนะคะ ต่อไปอำนาจหน้าที่ของกพคนะคะ อำนาจหน้าที่ของกพคก็คือเสนอแนะต่อกพหรือองค์การบริหารงานบุคคลอื่นเพื่อดำเนินการจัดให้มีการปรับปรุงนโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะ แล้วก็พิจารณาเกี่ยวกับการอุทธรณ์พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องร้องทุกข์นะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองระบบคุณธรรมออกกฎกพคแต่งตั้งบุคคลมาเป็นกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์หรือวินิจฉัยการร้องทุกข์นะคะ ส่วนใหญ่กพคจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับคนมาร้องทุกข์ก็คือพิทักษ์ระบบคุณธรรมต้องมอบคุณธรรมให้คนอื่นก็คือเกี่ยวกับอุทธรณ์ร้องทุกข์ต่างๆนะคะ ทีนี้ การที่จะเป็นกพคได้เมื่อกี้เราบอกว่ากพคมีทั้งหมด7คนถูกไหมคะ7คนทีนี้การที่เหมือนกับเราจะมาเป็นกพคได้เนี่ยไม่ใช่เราหมายถึงคนที่จะมาเป็นกพคได้จะต้องมีกรรมการมาคัดเลือก กรรมการกพคอีกทีหนึ่ง กรรมการมาคัดเลือกไอ้คนที่จะเป็นกพคอะค่ะ ทีนี้ถามว่ากรรมการที่จะมาคัดเลือกกพคเนี่ยจะประกอบด้วยประธานก็คือประธานศาลปกครองสูงสุด คนที่มันจะเป็นประธานจะต้องเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดรองประธานก็คือรองประธานศาลฎีกาที่ได้รับมอบหมายจากประธานศาลฎีกา1คนตรงนี้มักจะออกสอบแล้วเราก็จะสับสนเรื่องศาลนี่แหละค่ะ ถ้าประธานจะเป็นศาลปกครองถ้าเป็นรองประธานจะเป็นศาลฎีกานะคะ คือเป็นประธานศาลปกครองเนี่ยนะแต่ถ้ารองประธานก็คือคนที่เป็นรองประธานศาลฎีกาแล้วได้รับมอบหมายจากประธานศาลฎีกาอีกทีเพื่อให้มาเป็นรองประธานของกรรมการในการคัดเลือกกพคนะมันจะแบบมึนๆหน่อยนะคะส่วนแล้วก็กรรมการกพก็คือผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับเลือกจากกพเลขานุการก็เลขาธิการกพเหมือนเดิมซึ่งหน้าที่ก็คือคัดเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติจำนวน7คนนะคะแล้วใน7คนค่ะพอเลือกมาเสร็จนะคะเขาก็จะเลือกประธานกันเองขึ้นมา1คน ก็ใน7คนนี้แหละค่ะที่ได้รับการเลือกกันเองว่าใครจะเป็นประธานนะคะและหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะ นำความกราบบังคมทูลเพื่อแต่งตั้งเนาะ ตรงนี้นะคะ กรรมการในเรื่องในหัวข้อของกรรมการ ที่จะคัดเลือกกรรมการกฟค.เนี่ย ประธานก็คือประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะส่วนรองประธานคือรองประธานศาลฎีกาที่ประธานศาลฎีกามอบหมายมา นี่ประมาณนี้ นี่คือสีเขียวก็คือเป็นจุดที่มักจะออกสอบนะคะ ต่อไปลักษณะที่3นะคะลักษณะที่3จะเป็นบททั่วไปนะคะ ก็คือเมื่อกี้ตามแผนภูมิใช่ไหมก็คือไอ้นี้มาจากข้าราชการ ฝ่าย พลเรือน แบ่งออกมาเป็นข้าราชการพลเรือนกับข้าราชการอื่นใช่ไหมคะทีนี้ข้าราชการตัวข้าราชการพลเรือนค่ะมันก็แบ่งออกมาอีก2ประเภทก็คือข้าราชการพลเรือนสามัญกับข้าราชการพลเรือนในพระองค์นะคะ หมายความว่าอย่างไรนะคะข้าราชการพลเรือนสามัญได้แก่ข้าราชการพลเรือนที่ได้รับราชการโดยบรรจุแต่งตั้งตามที่บัญญัติไว้ ในลักษณะที่4ในลักษณะ4ข้าราชการพลเรือนสามัญเดี๋ยวเราจะไปอธิบายลักษณะที่4ลักษณะ4เนาะก็คือต่อจากลักษณะที่3บัญญัติไว้ในลักษณะที่4นะคะ ส่วนข้าราชการพลเรือนในพระองค์นะคะก็คือข้าราชการพลเรือนที่ บรรจุแต่งตั้งในดำรงตำแหน่งขององค์พระมหากษัตริย์ตามพระราชกฤษฎีกานะคะ คือถ้าเป็นพลเรือนสามัญเนี่ย ก็แต่งตั้งบรรจุเนี่ยตามพรบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น ข้าราชการในพลเรือนในพระองค์เนี่ยจะแต่งตั้ง เนี่ยก็คือเป็นไปตามกำหนดในพระราชกฤษฎีกานะคะก็คือจำถ้าเป็นพลเรือนในพระองค์ตามในพระราชกฤษฎีกาแต่ถ้าเป็นพลเรือนสามัญก็คือตามพรบนี้นะคะ ตามพรบที่เรากำลังเรียนอยู่ก็คือพรบอะไร ระเบียบข้าราชการพลเรือนเนาะ ต่อไป ผู้ที่จะได้รับเข้าเป็นข้าราชการพลเรือนนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติก็คือมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า18ปีอันนี้มันก็มักจะออกสอบอายุไม่ต่ำกว่า18ปีนะคะ เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ แล้วก็ลักษณะต้องห้ามจะต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ไม่อยู่ในระหว่างพักราชการนะคะเป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจของสังคม หรือว่าไม่เป็นกรรมการนะคะไม่เป็นกรรมการในพรรคการเมืองคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกเรื่องการเมืองอะค่ะ คือไม่ยุ่งเกี่ยวหมายถึงดูข่าวการเมืองอะไรนี้ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เข้าไปบริหารหรือว่าเข้าไปดำรงตำแหน่งนะคะเป็นบุคคลล้มละลายเคยจำคุกยกเว้นความผิดโดยประมาทหรือลหุโทษนะคะ เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานรัฐอื่นเป็นผู้ที่ถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออกจากการกระทำผิดวินัยตามพรบนี้ นะคะ เป็นผู้ที่ถูกลงโทษเป็นผู้ที่เมื่อกี้ข้อ9คือให้ออกหรือปลดออกแต่ถ้าข้อ10คือไล่ออกนะคะเป็นผู้ที่เคยทำการทุจริตในการสอบหรือปฏิบัติราชการซึ่งไอ้วงที่เป็นวงกลมหาตั้งแต่4 5 6 7 8 9 10 11เนี่ยกพ.อาจจะพิจารณายกเว้น ให้เข้ารับราชการได้ แต่จะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า4 ใน 5ของจำนวนกรรมการที่มาประชุมและจะต้องลงมติโดยลับนะคะ ซึ่งจะยกเว้นเฉพาะราย เฉพาะคนนี้ก็ได้หรือว่าจะยกเว้นแบบทุกคนที่จะเข้ามาแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่หน่วยงานแต่ว่าก็ต้องดูความเห็นชอบของกพ.ดูมติของกพ.ซึ่งคะแนนเสียงจะต้องไม่น้อยกว่า4 ใน 5ของจำนวนกรรมการที่มาประชุมนะคะ อันนี้มาจากออกสอบเนาะแล้วก็ที่มาจากออกสอบก็คือในข้อ8ถึงข้อ9ค่ะผู้ที่เคยถูกลงโทษ ให้ออกหรือปลดออกหรือไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจ หรือผู้ที่เคยถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออกจากการกระทำผิดวินัยตามพรบนี้ถ้าออกไปแล้วเกิน2ปีก็คือโดนให้ออกหรือปลดออก เนี่ยไปแล้วเกิน2ปี ก็กลับเข้ามาทำงานได้นึกออกก็คือได้รับการยกเว้นแต่จะต้องไม่ออก เพราะการทุจริตนะคะ ในกรณีที่ไล่ออกเพราะกระทำผิดตามวินัยนี้ให้ออกจากงานไปเกินแล้ว3ปีแต่ไม่ต้องก็คือยกเว้นได้ แต่ว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการทุจริตนี้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้คือถ้าเกี่ยวกับการทุจริต ในหน่วยงานของรัฐอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับเข้ามานะคะ แต่ถ้าในการสอบ หรือปฏิบัติงานราชการคืออาจจะได้เข้ามาแต่จะต้องมีการเขาเรียกว่าไล่รับมติจากกพ.ซึ่งคะแนนเสียไม่น้อยกว่า4 ใน 5เนาะ คือไม่ใช่หมายถึงว่าคุณทุจริตแล้วพอเกิน3ปีคุณมีสิทธิ์เข้ามานะไม่ถ้าคุณทุจริตคุณจะมาอยู่ในข้อ11ค่ะข้อ11ก็คือจะต้องรอมติของกพ.เนาะ แต่ว่าให้จำไว้ตรงนี้มันจะออกสอบ ว่าถ้าไล่ให้จำไว้ถ้าให้ออกหรือปลดออก อันนี้ก็คือถ้ามีทั้งให้ออกมีทั้งให้ออกปลดออกให้ออกปลดออกเนี่ยก็คือออกไปแล้วให้เกิน2ปี แต่ถ้าไล่ออกนะคะไล่ออกอย่างเดียวเนี่ย ต้องเกิน3ปีนะคะ นี่ ซูมหน่อยอาจจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยค่ะให้ออกปลดออกหรือว่าให้ออกปลดออกก็คือเกินไป2ปีนะคะแต่ว่าถ้าไล่ออกเฉยๆก็เกิน3ปี